อัปเดตแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าไทย เช็คสภาพอากาศวันนี้ สิบสามถึงสิบแปด กันยายน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้ค่ะ การคาดหมายอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยา ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด กันยายน ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก กันยายน ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะเริ่มมีฝนลดลง ในขณะที่ประเทศไทย ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ